M05 เราเหลือกี่ลูกเซนเซ
M05 เหลืออยู่หนึ่งกระสอบสุดท้าย
แม่ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายนะคะ ลูกสุดท้ายงาน 40 กิโล 3 ส่วนผู้ชายกางเกงยีนนะ 3 ส่วนผู้ชายกางเกงยีนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูงานเลย ลูกสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวพลอยให้ราคาพิเศษนะแม่ หั่นราคาให้ แต่ว่าไม่มีโปรส่งฟรีนะแม่ เดี๋ยวน้องพลอยหั่นราคาให้เลยพี่ เผื่อแบบรวมค่าส่งแล้วยังถูกกว่า ไหมพรม LSS ไม่มีของเลยจ้ะพี่สาวหนูมีแต่ 55L เมื่อตะกี้ลูกค้าก็มา เอารอบโปรไปเนาะเพราะว่ารอบโปร 55L ไหมพรมบาง เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เป็นแขนสั้นค่ะลูกค้าแต่มันจะมีแขนยาวปนด้วย เมื่อกี้ก็มาขึ้นไป 1 คันรถ 30 ลูก ลูกค้ารีบเอานะ 55L ก็ใช้ได้นะคะ ลูกค้าแนะนำว่าเบิ้ลไปรอบละ2ลูกก็ได้นะคะ มีทางไหนอีก เดี๋ยวน้องพลอยไล่อ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง รวมบางมีไหมรวมบาง รวมบาง มีจัดโปรโมชั่นป้าย KWE น้องพลอยไม่ได้เอามาเปิดไม่ได้เอามาเปิดให้ แต่ว่าป้าย KWE จัดโปรตอนแรกโปรเดือนอยู่ 5,500 เนาะแม่ ตอนนี้โปรอยู่ 4,900 บาท ลูกค้ารีบไปเอาเลย รีบไปเอาเลยนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าลูกแรก M05 มีใครหา 3 ส่วนผู้ชายอยู่ไหม 3 ส่วนผู้ชายผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะ ลูกค้า นี่ 3 ส่วนยีนผู้ชาย 40 กิโลนะจ๊ะ 40 กิโลน้องพลอยให้ดูเลยมันเหลือลูกสุดท้ายลูกค้า เหลือลูกสุดท้ายแล้ว ขายอยู่ 4,500 ขายอยู่ 4,500 ลูกค้าจ๋า ลูกสุดท้ายนี่สวย นี่ให้ดูข้างหลัง แม่ feel นี้ มีลูกเดียวนะคะ มีลูกเดียวนะลูกค้า ถ้าใครจะเอาเอาลูกนี้ไปเลย น้องพลอยให้ ราคานะ 3,300 บาทลูกค้า ปกติขายอยู่ 4,500 นะคะ ปกติขายอยู่ 4,500 ตัวนี้ไม่มีโปรจ้ะ อันนี้น้องพลอยให้โปรนอกเองเลยนะคะ ให้ราคาโปรนอกตารางเองเลยลูกค้า โอเคไหม มีใครอยากได้หรือเปล่าลูกสุดท้ายนะคะ เอาไปราคา 3,300 บาทลูกค้าจ๋า 3,300 ลูกค้าต่างชาติชอบมากเลยอ่ะ วนมาซื้อจนหนูเหลืออยู่แค่ลูกเดียว หนูเหลืออยู่แค่ลูกเดียวแล้วลูกค้าจ๋า เหลืออยู่แค่ลูกเดียวงานไวเลยเอามาปล่อยให้ลูกค้าในไลฟ์เลยแม่ดูดิ ยีนเนื้อประมาณนี้ เอาไปราคา 3,300 นะ ลูกค้าจ๋าไม่รวมค่าส่งนะ ลูกเดียว เดี๋ยวให้น้องเซนขึ้นรหัสให้ เดี๋ยวให้เป็นระบบดูดนะแม่รหัส CF รอแป๊บหนึ่งประมาณกี่ตัวถ้าเป็นยีนเนื้อประมาณนี้ให้ตีไปเลยแม่ประมาณ100ตัว นะคะ ประมาณนะประมาณ100ตัวลูกค้ามันจะเป็นแนวแฟชั่นหน่อยแบรนด์อาจจะมีหลุดไปแต่ไม่เยอะนะลูกค้าแล้วไซส์เป็นไซส์ผู้ชายแบบโอเคเลย ไซส์แบบโอเคเลยค่ะพี่ใครได้คูปองส่งฟรีสามารถใช้ได้เลยเพราะว่าคูปองส่งฟรีน้องขอขั้นต่ำ กระสอบละ 1,500 ขึ้นเนาะแม่เนาะใครจะเอาพิมพ์มอม้า05เลยจ้ะ ขายอยู่ 4,500 วันนี้เอาแค่ 3,300 บาทลูกสุดท้ายเลย only one นะคะ3ส่วนชายไม่เหลือเบอร์อื่นแล้วนะ <laughs> 3ส่วนชายต้องถ้าจะมีเข้ามาอีกทีอ่ะมันจะเป็นตู้ ญี่ปุ่นแต่ก็ไม่ชัวร์ว่าจะได้มาหรือเปล่านะแม่นะเนี่ยสวย ลูกค้า กางเกงผู้ชายตอนนี้รุ่นที่เป็นรวมเนื้อผ้าก็ไม่มี <laughs> รุ่นที่เป็นรวมเนื้อผ้าหนูจะเหลือแต่ yellow เหมือนกัน M12 M12 ก็จัดโปรนะ รู้สึกจะเหลือ 3,900 แม่รุ่นนี้เนื้อยีนมีใครหาไหมมอม้า05เลยลูกค้าให้ราคานี้เลยค่ะให้ราคานี้เลยลูกสุดท้ายก้อนสุดท้าย นะคะก้อนสุดท้ายแม่3ส่วนผู้ชายเอวไซส์โอเคไม่ใหญ่เกินนะคะแล้วก็ไม่เล็กเกินนะคะเนี่ยดูป้ายดูอะไรดิเอวประมาณ32แม่มีลูกสุดท้ายเลยค่ะพี่หนูปล่อยราคาพิเศษเลย 3,300 บาท นะคะ 3,300 บาทมันจะมีพวกขาแต่งกรุย เซอร์เซอร์ด้วยนะ มีงานเซอร์เซอร์ด้วย นะคะ มีใคร CF มาเห็นเหมือนเห็นแวบๆคอมเมนต์ นะคะแม่
อ่ะมีคน CF แล้วค่ะพี่เต๋าพี่เต๋า
เรียบร้อยพี่เต๋าได้พี่เต๋าขอบคุณค่ะลูกสุดท้าย เอาไปราคาพิเศษเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกน้องมอสเก็บได้เลยครับ พี่พลอยแบบว่า แม่เบอร์เนี้ยแบรนด์ไม่เยอะแต่ว่าผ้าใหม่ แบรนด์ไม่เยอะแต่ผ้าค่อนข้างใหม่3ส่วนผู้ชาย80 100ได้ นะคะ80 100ได้อันนี้จะเป็นรหัส M05 นะ โอเคแป๊บหนึ่งน้องมอส นี่ M05 แม่ M05 เป็นประมาณนี้ล็อตหน้าล็อตหน้าป้ายแพนด้าก็ได้ป้ายแพนด้าก็สวยนะคะป้ายแพนด้าก็จะใช้โค้ดเดียวกันเลยลูกค้าค่าส่งเท่าไหร่ถ้าลูก45โล40